หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ผมมี ปลัดขิกปุ้มปุ้ยมาเว้าสู่กันฟังครับพี่น้อง สืบเนื่องมาจากพี่น้องหลายคนนะครับ สอบถามมาว่าอยากได้ของ แนวค้าขายเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ บ่รู้ว่าสิไปหาจังใดบ่รู้ว่าสิเลือกจังใดนะครับ คำแนะนำของผมกะส่วนใหญ่ก็สิแนะนำว่าลองไปถาม หลวงพ่ออยู่วัดผู้เพิ่นอยู่ใกล้บ้านเฮานะ มันมีของดีหยังบ่นะครับ จริงๆบ่เข้าวัดเข้าว่าจักเที่ยเราไปถามขอนำเพิ่นนั่นเพิ่นก็สิบ่ใครให้ปานใดนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็ ผมก็เข้าวัดเข้าว่านะครับทำประโยชน์ทางวัดซะเอ่อเกี่ยวกับวัดกับว่านะมาหลายๆด้านนะครับเพิ่นก็เมตตา เพิ่นอยากได้ผ้าป่าผมก็ไปหาผ้าป่ามาให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้ของไปแจกโน่นนี่นั่นนะครับผมก็เก็บไว้นำแน่นะครับ อันใดบ่มักผมก็ให้ผู้อื่นไปอันใดมักผมก็สิสะสมไว้นะครับ อันนี้ผมก็สิมีปลัดขิกปุ้มปุ้ยนะครับเนื้อทองทิพย์ของหลวงปู่นนท์นะครับหรือหลวงพ่อนนท์นี่มาฝากกันนะครับมาบอกสู่กันฟังบ่แม่นมาฝากเด้อันนี้ผมบ่ได้ให้ผู้ใดอย่าถามว่าบูชาได้บ่หรือ ถ้าคิดจะบูชาน่ะติดต่อทางวัดโดยตรงนะครับ วัดสำนักสงฆ์ เขาพลานธูปนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หรือพิมพ์เข้าไปคำว่าหลวงปู่นนท์นะครับปลัดขิกหลวงปู่นนท์อย่างสิเป็นกสิมีเพจมีหยังของวัดของว่านะครับให้เฮาติดต่อหรือสั่ง บูชาเพิ่นได้ตาม ตามศรัทธานะครับแล้วก็มีของดีของงามหลายรุ่นนะครับที่ เพิ่น สร้างไว้เป็นวัตถุมงคลให้พี่ให้น้องอยากเช่าบูชากัน สำหรับหลวงปู่นนท์เนี่ยหรือหลวงพ่อนนท์เนี่ยครับเพิ่นก็มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ปัจจุบันเพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับอันนี้ณเวลานี้นะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะฮะ อ่า แล้วเพิ่นก็มี ผู้คนมากหน้าหลายตาหลายสาขาอาชีพหลายระดับชั้นนะครับไป ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะครับขอเพิ่งบุญบารมีขอ อำนาจวาสนาขอบารมีนะครับ จากหลวงปู่นนท์นี่ ให้ได้อยู่ดีมีแห้งทำมาค้าขึ้นนะครับไปหลายคนแล้วกับ ดารานักร้องดังๆนะเพิ่นก็ไปนะครับมีหลายคนอยู่นะครับ ผู้มีชื่อเสียงทั้งหลายแหล่นะครับเพิ่นก็ เข้าหาหลวงปู่นนท์อันนี้นะครับ อันนี้คือบอกสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าหลวงปู่นนท์เป็นยังไงหลวงพ่อนนท์นี่ชื่อเสียงโด่งดังทางใดก็เสิร์ชหาเบิ่งก็ได้ครับเพิ่นก็มีชื่อเสียงแถว อยู่แถวประจวบคีรีขันธ์พุ่นล่ะครับทางหัวหินนะครับเพิ่นเป็นศิษย์สายตรงก็ว่าได้ของหลวงพ่อยิดนะครับหลวงพ่อยิดเพิ่นก็มีชื่อเสียงทางด้านปลัดขิกอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านั้นนะครับ เพิ่นเป็น เพิ่นเคยบวชอยู่สำนักสงฆ์เดียวกันนะครับอยู่วัดเดียวกันนะครับ อันนี้อันนี้เป็นปลัดขิกปุ้มปุ้ยครับพี่น้องหน้าตาน่ารักครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ ขนาดพกผ้านะครับสำหรับผู้ยาพี่ยิ่งผมว่า เขาทานะครับว่าอันบ่ได้ใหญ่เบิ่งนิ้วมือผมหลดครับนะครับ นะฮะขนาด ขนาดนี้นะครับพกผ้าสะดวกนะครับพี่น้องนะฮะ ให้ อิทธิคุณทางไหนบ่ครับ เมตตามหาเสน่ห์เมตตาค้าขายนะครับพี่น้องผู้ใดเปิดร้าน ผู้ใดขายก็อยากได้ลูกค้านะครับ ผู้ใดเจรจาก็อยากให้ คนฟังนะครับอันนี้ก็ ถือเป็น เครื่องรางตามความเชื่อที่มีมาโบราณนะครับเมตตามหานิยมเมตตาค้าขายนะครับ เนี่ยฮะปลัดขิกนะครับปลัดขิกปุ้มปุ้ยนะครับอันนี้อยู่ในมือผมนี่เอิ้นปลัดขิกปุ้มปุ้ยนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับของหลวงปู่นนท์นะครับเป็นกสิมีอักขระยันต์นะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับสมัยนี้บ่ต้องไปย่านครับบ่บ่ค่อยมีของปลอม ข้อแรกอ่าราคาบ่สูงนะครับ นะครับราคาหลักร้อยเราสามารถหยิบจับปูซ่ามาได้นะครับพี่น้อง อ่าแต่ว่าถ้าอยากให้จริงจังผมก็อยากให้ไปติดต่อพุ่นล่ะครับทางวัดโดยตรงนะครับ แล้วก็บ่ต้องมาติดต่อผมนะครับผมบ่มี ให้บูชาผมมีอันเดียวเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นบุญเป็นอ่าถือว่าโชคดีแล้วครับผมได้มาครอบครองนี่ก็ได้นะครับ หลวงปู่นนท์นี่เพิ่นก็ถือเป็น อ่า ศิษย์ สายตรงนะครับจากหลวงพ่อยิดผู้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ คิดว่านักสะสมนักเล่นนักหาทั้งหลายแลนะครับเพิ่นก็สิรู้จักดีนะครับ อันนี้เอามาเว้าสู่กันฟังในฐานะที่แบบว่า นำเสนอว่าบางคนเพิ่นว่าจักสิไปบูชาหยังจักสิไปหาจังใดนะครับเฮาก็แนะนำกันมานะครับเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับผู้ใดมีโอกาส ได้ไปถึงที่กับอย่าลืมไปกราบไปไหว้แวะเข้าไป วัดว่าเพิ่นนะครับ ติดไม้ติดมือบูชาออกมาสนับสนุนสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรือสร้าง อันใดก็แล้วแต่ที่เพิ่นพัฒนาวัดพัฒนาว่านะครับเฮาก็ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ได้ของดีของงาม มาพกมาพานะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปลัดขิกปุ้มปุ้ยนะครับสวยงามครับน่ารักผมว่าไม่ยิ่งถือก็สิสะดวกนะครับผมว่าเนี่ย งามพอดีพอดีนะครับบ่บ่เกะกะบ่ใหญ่นะครับแต่ว่าการ ถือปลัดขิกนี่ถ้าหวังผลจริงๆต้องปลุกเสกดูๆด้วยครับปลุกเสกทุกครั้งที่เฮาหวังผลนะครับอันนี้คือความเชื่อแล้วก็เป็นคำบอกเล่าเพิ่นแนะนำมานะครับ ถ้าวิธีบูชาจริงๆจังๆบ่ครับตามตำราโบราณนะครับเพิ่นก็สิบอกว่าใส่ดอกไม้เจ็ดสี ธูปเจ็ดดอกนะครับ ยาสูบเจ็ดม้วนนะครับ หมากเจ็ดค่ำนะครับอันนี้แล้วก็มีเหล้าขาวกงหนึ่งนะครับ น้ำเปล่าแก้วหนึ่งนะครับอันนี้คือวิธีบูชานะครับเป็นหลักๆหมายถึงว่าเฮาสิไปไหว้นะครับ อัญเชิญบารมีเพิ่นมาแล้วก็ปลุกเสกเอาเวลาเฮาสิไปหวังผลหยังเฮาก็ไปปลุกเสกนะครับ สำหรับคาถาปลุกเสกบ่ครับ อันนี้บ่ครับเฮาก็อัญเชิญบารมีเพิ่นนะครับสมมุติว่าอ่าสมมุติว่าบ่แม่น เฮาก็บ่รู้ว่าปลัดขิกในมือมาจากวัดใดแน่เนาะครับ มาจากอาจารย์ใดนะครับ ผมแนะนำว่าให้ว่า อัญเชิญบารมีเพิ่นนะครับคำว่าอัญเชิญบารมีเพิ่นเฮาบ่ฮู้จักเพิ่นแม่นบ่ครับเฮาก็บ่รู้จักว่าสำนักใดอาจารย์ใดเฮาก็ เว้าเอาเลยครับอ่า เฮาก็ตั้งจิตเป็นอธิษฐานนะครับเนาะขออัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ คุณครูบาอาจารย์ผู้ ผู้ประดิษฐานอยู่ในสากลโลกแห่งนี้โปรดจงมาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ข้าพเจ้า ซื้อหยังเฮาก็ว่าซื้อเฮานะครับเฮาก็เอ่ยซื้อไปนะครับ ให้สำเร็จบรรลุผลด้วยเทินอย่างเขาก็ว่าไปนะครับแล้วก็ตั้งนะโมสามจบเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิ ท่องเป็นตัวอย่างครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเฮนะหา ประสกที่มาสีกาที่นั่ง หัวเราะให้ดัง อุคิกตะขัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายทัก คนรักทั้งเมือง พาณิชพาไปค้าขายสามเดือนได้เลื่อนเป็นเศรษฐีสามปีเต็มเรือสำเภา อุคิกตะขัก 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 สาธุ
สำหรับการพกพาปลัดขิกเพิ่นก็สิมีเคล็ดลับแนะนำอีกเด้อครับพี่น้องนะครับ ก็ สมมติว่าเฮาอาราธนาเพิ่นอาราธนาบารมีแล้วก็ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ผูก เอาไปห้อยเอวนะครับภาษาไทยก็สิว่าแขวนเอวนะครับ ผูกไว้เนาะครับเนาะแล้วก็เฮาก็ถ้าสมมุติว่าเฮาสิไปเล่นแสเล่นสาวนะครับไปหาเพศตรงข้ามนะครับ เอาเป็นว่าเพศตรงข้ามเนาะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยครับมีคำถามว่าเพศเดียวกันได้บ่อันนี้ คือขอบอกตรงๆครับ ตำราโบราณเพิ่น เพิ่นเฮ็ดมาสมัยก่อนนี่ ระหว่างหญิงและชายนะครับต้องเข้าใจข้อนี้นำนะพออยู่ก่อนๆนี่ก็เพศเดียวกันบ่ค่อยเปิดสมัยก่อนถือเป็นเรื่องที่บ่สมควรนะครับเพิ่นก็เลยบ่กล่าวถึงนะฮะแต่สมัยนี้มาก็ หรือผู้ใดสิลองไปใช้ เฮาก็บ่ได้ว่ากันนะครับอันนั้นก็บ่ได้การันตีนะครับบ่มีข้อห้ามเพราะว่าอาจารย์ทั้งหลายแลเพิ่นก็บ่ได้กล่าวถึงนะครับเฮาต้องเข้าใจข้อนี้นะครับบางคนถามผมมาว่าอ้าว เพศเดียวกันใช้ได้ไหมจังซี่ ผมก็ตอบตรงๆว่าผมก็บ่รู้ครับเพราะว่าผมก็บ่เคยลองนะครับ แต่ว่าจริงๆก็อยากให้ลองเบิ่งนะครับ บางคนก็เอ้าแล้วมาบอกทำไมถ้าไม่รู้นะอันนี้มันก็ คือ ถ้าตามตำราที่เพิ่น จุดเริ่มต้นที่เพิ่นสร้างมานั่น จุดประสงค์ถูกต้องทุกอย่างโอเคนั่น คำตอบมันก็สิพอจะมีให้นะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณจุดประสงค์ของคุณนี่ นอกเหนือจากกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ซั่นเด้ครับบาดนี้ มันก็ต้องเข้าใจข้อนั้นนำนะครับบ่แม่นว่าที่ให้ให้เฮาตอบได้ทุกคำตอบนะมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับแต่ว่าจริงๆอยากให้ อยากให้ทดลองใส่เบิ่งนะครับ ได้ผลไหมขลังจริงหรือเปล่าอันนี้เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่เพิ่นก็ห้ามกันได้ครับว่าของอย่าถามเถอะครับถ้ามีศรัทธาใส่ไปโลดนะครับ ความดีความงามสร้างไปโลดจังได๋ก็ดีครับเพิ่นว่านั่นนะครับ วิธีการนะครับที่ เคล็ดลับในการ แขวนปลัดขิกหรือห้อยปลัดขิกนี่ครับ ถ้าเฮาสิไปเว้ากับเพศตรงข้ามนะครับสมมุติว่าสิไปจีบสาวไปจีบบ่าวอ่าสิละกันสมัยนี้ผู้หญิงพกปลัดขิกก็บ่น้อยนะครับเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับแต่ว่าก็บ่เคยไปสอบถามหรอกว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่า อ่าคิดเอาเว้าเอานะครับ เพิ่นว่าคันที่ไปคุยกับเพศตรงข้าม ให้เขาฟังเฮาให้ให้เขามีใจให้เขาอีหยังก็แล้วแต่ให้ได้ผลเอาให้ได้ผลแล้วกันนะครับ เพิ่นว่าลูดประวัติปลัดขิกนี่ไปไว้ทางซ้ายนะครับลูดก็หมายถึงว่าหมุน ตัวปลัดขิกนี่ให้ไปอยู่ทางซ้ายมือเฮานะครับ อยู่เอวนะครับหมุน หมุนไปหมุนไปให้ ให้ปลัดขิกนี่ไปอยู่ตำแหน่งซ้าย ซ้ายมือเฮาหรือเอวข้างซ้ายนะครับพี่น้องอันนี้คือเวลาไปเว้ากับเพศตรงข้ามนะครับ หวังผลสิได้ผลนะครับเพิ่นว่านะครับ คันคิดสิเข้าหาผู้ใหญ่ ต้องการการสนับสนุนต้องการความเมตตาอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอยากเลื่อนขั้นอ่ะอันนี้เพิ่นก็ว่า ให้หมุนไปไว้ทางขวาว่าซั่นปลัดขิกนี่หมุนไปไว้ทางขวานะครับ ถ้าเจรจาต่อรองค้าขายนะครับ คันเฮาอยากได้ราคาที่ต้องการอยากให้ผู้ซื้อซื้อในราคาที่เฮาหวังผลนะครับ เพิ่นก็ว่าให้หมุนปลัดขิกนี่ไปไว้ทางหลังนะครับ อันนี้ก็คือความหมายคือว่า ทุกปลัดขิกนะครับบ่จำเป็นต้องว่าสิ่งที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ ก็ ก็มีผลนะครับ อันนี้คือตำราที่เพิ่นบอกมานะครับ ตำราที่ ฟังมาจากผู้เฒ่าหรือผู้รู้อีกเที่ยนึงนะครับ มันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่ก็อาจจะบ่หลายนะครับในความรู้สึกผมที่ฟังฟังมามันก็สิอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอยากให้พี่น้องพิจารณาฟังเบิ่งนะครับก็บ่แม่นว่านั่นหรอก ของดีของงามของอะไรดีผมก็สนใจผมก็สะสมไว้เก็บไว้ก็หลายอย่างนะครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็นำมาเป็นคลิปเป็นเรื่องเล่าที่เว้าสู่กันฟังเนาะครับเนาะ หรือบางอาจารย์นะครับบางเกจิบางสำนักนะครับการวิธีการบูชาเพิ่นก็สิแตกต่างออกไปก็ขึ้นอยู่กับว่า สำนักใดเพิ่นสิ มีวิธีการแบบใดนั่นก็สิเป็นอีกเรื่องเรื่องนึงนะครับมันอาจสิบ่ บ่ได้ไป มีวิธีปฏิบัติที่ตายตัวนะครับ ถ้าเว้ากันแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมแน่ใจคือว่าถ้าเฮาคิดสิใส่ปลัดขิกนะครับในทางค้าขายในทางเมตตามหานิยมตามจุดประสงค์นี่เพิ่นว่าให้ปลุกเสกอยู่เรื่อยๆนะครับเฮาปลุกเสกเอาเองนะครับตามที่คาถาผมก็ว่าไปนั่นแหละครับ ครับเป็นเรื่องเล่านำมาฝากมาตอนกันนะครับสำหรับผู้ที่สนอกสนใจสิไปค้าไปขายอยากได้ของดีไปพกไปผ้านะครับก็ลองหาเบิ่ง อยู่ใกล้ๆมือนะครับออกจากวัดจากว่าออกจากมือหลวงพ่อก็สิถือเป็นการดีเป็นของแท้นะครับแม่นชื่อเสียงสิบ่โด่งดังนะครับผมก็สิถือว่าใส่ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ว่าเคล็ดลับก็มีมาบอกกันให้ฟังที่ผ่านไปแล้วนั่นถ้าจังใดก็ถ้ายังจำบ่ได้หรือฟังบ่ทันก็ให้ย้อนกลับไปใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับไปเบิ่งใหม่ครับผม สุดท้ายนี่บ่มีหยังหลายอยากให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนโชคหมานกันทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกนะครับหรือโชคดีโชคหมานหลายกว่านั้น ก็ให้ ได้พบได้พ้อได้โชคดีกันทุกผู้ทุกคนเลยครับเด้อผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม แค่คลิกโลกก็เปลี่ยนว่าซั่นเพิ่นว่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ